สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนจ้า สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดพี่น้อง ส่องเบิ่งป่า สิพ้อหยังมาลุ้น พ้อเห็ดปวกพี่น้องเห็นบ่ เห็ดปวกฝรั่งหั่น เห็นบ่ เห็ดปวก เห็ดปวก เก็บเก็บจ้า ยายเข้ามายายเห็นเห็ดตะไคร้พี่น้อง ยายว่าทันได้ถ่ายเข้าป่าปุ๊บเห็นเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้สองดอก พอดีเอาไปจี่ป่น ก็ได้เห็ดหน้าแหล่มานำ เอาไปจี่ป่นพี่น้อง อันนี้ออกใหม่เลยนี่พี่น้อง ยายมาพ้อเห็ดปวก อุ๊ย อันนี้อีกจุ่มหนึ่ง เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่งจ้า เห็นบ่ ปวกฝรั่ง สวยๆ เห็นบ่ สิพาให้เบิ่งมีหนอนบ่ เอาไปต้ม ต้มยำ บ่มีหนอน ขาเพิ่นสิเป็น เห็นบ่ คือเห็ดปวกบ้านเฮาพี่น้อง กรอบๆ เลยนี่ โอ้ย พ้อกำลังขึ้นเห็นบ่ น้อยๆ ก็เอาไป ย้านบ่ทันตัวถาด เอาไปใส่ต้มยำ บ่มีหนอนจ้า เห็นบ่ อันมีก็มีบ่ แม่นอยู่พุ้นเห็นบ่ โอ้ย รัตตะเว้าหน้าแตก หมอบ่รับเจ็บ <laughs> ต้องตัดเบิ่งเป็นนำพวกพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง แม่มันนี่เบิ่ง ต้องผ่าเบิ่งตัวนี้แหม อันนี้ดีอยู่ ป๊าดโตขึ้นเป็นลามๆ บ่ทันหนอนพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เฮ้ย สร้างว่า อันนี้ดีอยู่นั่น เอ้ย คือว่าล่ะ แรกเริ่มเนาะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็หนอน อันนี้มีบ่ อันนี้ซ้ำนี่ อันนี้บ่มี เพิ่นได้ขึ้นเป็นหมู่เลยพี่น้อง เพิ่นเฮาก็ขึ้น ก็เป็นแต่มีหนอนอยู่ดอกพี่น้อง บ่ ฝนทิ้งช่วงไป 7 มื้อแล้ว ผมก็รินมาใส่ปอกแปกปอกแปก โอ้ เห็ดปวกสิหลายอยู่ดอกปีนี้พี่น้อง อันนี้ดีอยู่ นี่ อันนี้ก็เน่า อันนี้ดี เห็ดปวกบ่เป็นหยัง อันนี้ดีบ่ น่ะ หนอน หน้าแล้งเนาะ อันนี้ก็หนอน เห็นบ่ ยายเข้ามาบ่หั่น เอาไปซุปใส่กันพี่น้อง ส่ำนี้ก็ โอ้ย เหลือกินพุ้นเด้ ซุปกินผู้เดียวแหม ซุปเห็ดเนาะ มาลุ้นพี่น้องว่ามื้อนี้สิพ้ออีหยังแหน่ ย่างเลาะส่อง ย้านเห็ดเผิ้งเพิ่นเผลอออก เห็นแล้วล่ะเห็ดเผิ้งบางป่าพี่น้อง ออกส่ำนี่ล่ะ ออกท่อนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้โผล่ออกขึ้นจากใบไม้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก อู้ อันนี้แหม ขาแน่นติ้งลิงเบิ่ง นั่น บ่มีหนอน พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดปวก เฮ้ย อันนี้เอาได้อยู่ เอาได้ เอาได้ เบิ่ง เพิ่นกำลังขึ้นอีกพี่น้องนี่ เห็ดหน้าแหล่แหมพี่น้องเบิ่ง เพิ่นกำลังขึ้นอีกนี่ หน้าแหล่ ยายได้หลายดอกแล้ว ยายสิเอาไปอัน หลายๆ ก็สิเฮ็ดต้มยำ เห็นบ่ ให้ทาสกินซะ ทาสอยู่ใกล้ๆ เห็นบ่ ดำๆ ตัวทาสน่ะ พาพี่น้องย่างป่าเดินดง พ้อเห็ดหนังไก่ เดินป่าเดินดงหาส่องเบิ่งเห็ดพี่น้อง ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เดี๋ยวมาจ้า พี่น้อง พ้อเห็ดตะไคร้อีกแล้วพุ้นน่ะ งามๆ โบ้ย งามๆ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ งาม เห็ดตะไคร้แหม ตัดเบิ่งเกิน มีหนอนบ่ พุ้นน่ะ เบ้ย สุดยอด คลิปนี้อาจสิบ่ได้เฮ็ดหลายหรือจั่งใด ก็พาพี่น้องเลาะส่องเบิ่งป่าเนาะพี่น้อง พอได้มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง พาพี่น้องมาเก็บเห็ดไปป่นขึ้น มาลุ้นพี่น้องสิพ้ออีกบ่ พ้อป่านี้กลับบ้านเลยติพี่น้อง ว่าเห็ดหนังไก่ พวกเห็ดหนังไก่ ดอกสีส้มนี่สิขาใหญ่เลยยายสังเกตเบิ่งอยู่เห็ดหนังไก่ พุ่นน่ะ หันมานี่คืออยู่เหงาไม้จั่งซั้นน้อ พญาเอ้ย โอ้ แตกโว้ย แตกแตก เพิ่นอยู่เหงาไม้พวกพี่น้องเพิ่น โอ้ย น่ะพี่น้องเบิ่ง ป๊าด เห็ดแดงคืองามแท้พี่น้องเบิ่ง เฮ้ย สีดอยู่กะกัดเนาะยุง พี่น้อง ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า อันนี้ก็ได้ป่นหนึ่งนี่ ป่นใหญ่เติบเลยนี่ ป๊าด ยายสะออนเบิ่ง เห็ดตะไค เห็ดตะไค เห็ดปวก ส่ำนี้ก็อิ่มพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนพี่น้อง บ๊ายบาย